ฝันว่ามันทุกข์ยากหลายพ่อก็เลยสินอนก็เลยเว้า
จ้าจ้า
คนปากเคี้ยวเนาะเว้านำที่นำทางนั่นล่ะ
ขอภูมิบ่ จ้าจ้า จ้า
ที่เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่น้อยธรณี
จ้า
ลูกช้างลูกม้าสามารถทุกข์แท้เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินสร้างบ้านสร้างเรือนว่าไปจั่งซี้ล่ะ
จ้า
บัดทีนี้ว่าไปก็หลายเนาะเจ้าที่เจ้าสถานเจ้าภูมิว่าแต่ภูมิเก่าภูมิใหม่ภูมิผู้ตายแต่โดนๆผู้ก็ซ้ำมันเป็นถ่ายทอดกันมาให้ลูกหลานได้นับถือมาเท่ากะละปานนี้ล่ะ
อืม อืม เป้าไปหมดเลยบ่พ่อ
ก็เลยว่า เฮ็ดจั่งใดมันสามารถถูกมันยากทั้งเป็นโรคเกาต์ว่าซั่นดอก
อืมแม่นอยู่พ่อปวดขาเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ทั้งเป็นโรคเกาต์ทั้งเป็นความดันเนี่ยว่าซั่นดอกว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้บ่แล้วก็นอนบ่ได้เอาดอกไม้ใส่เด้
จ้า
ก็เว้าไปนำป่านำเมี่ยงไปสลาดนำคนจนเนาะก็ว่าไปตามนั่นล่ะบาดไปฝัน
จ้าจ้า
เอามันคือทุกข์คือยากปานนั้นเอามันก็บ่มีเงินสร้างบ้านเนาะในฝัน
จ้า
ทุกข์ยากปานนั้นบ่ว่าซั่นจักทุกข์ยากบ่ยากแล้วปู่ย่าตาสีก็เห็นอยู่ตัวลูกหลานทุกข์บ่ทุกข์ก็ได้ก็เบิ่งเอาตัวว่าซั่นมันบ่ยากดอกเดี๋ยวเบิ่งสิให้เว้าให้ฟังเพิ่นว่า
จ้า
ตามสิสร้างบ้านสร้างหยังมันอยู่ใน85นั่นล่ะ
ป๊าด
เพิ่นว่า
ผู้ใดล่ะบอก
เอายังว่าในฝันมา
ผู้เพิ่นเป็น
จะสิแม่นเจ้าที่เจ้าฐานนี่ล่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงเด้เพิ่นว่ามันบ่ยากดอก
ป๊า ดเพิ่นคือบอกคักแต่พ่อได้หลายปานใด
บ่ซื้อจักสลึงเด้จะบอกเพิ่นเด้เพิ่นยังว่าบ่ซื้อจักเที่ยคือเว้าปันฟังหั่นล่ะ
ป๊า ดเลขออกเพิ่นมาด่าบ่พ่อเพิ่นบ่ว่าติบ่ค้ามึงบอกคักปานนี้คือบ่เอาบ่ว่าติพ่อ
บ่ได้ล่ะ บ่แต่ฝันแต่ก่อนๆเนาะแต่อยู่ในบ้านคือกัน เขาเอาขึ้นไปสูงๆพุ่นน่ะ
อืม
เขาก็สิเขียนให้เนาะ1แม่นบ่แล้วก็0จังซี้แล้วก็9จังซี้เฮ็ด9ไปเฮ็ดสี่เหลี่ยมจังซี้เด้แต่กี้
อื ม จ้า
เฮ็ดสี่เหลี่ยมแล้วขีดลงมาสิ109เพิ่นว่า
พ่อใหญ่หล่อนเลาซื้อเลขเป็นบ่
เฮ้ยเลขเก้าถึงว่าเป็นจั่งซั้นไผสิไปเชื่อพะนะว่าเถียงเขาแหมในคำฝันนั่นแหม
จ้า ออกอีหลีบ่นี่
บ่บาดนี้ เขาจับฟาดลงมาแต่พุ่น <laughs> เทิงฟ้าพุ่นละ
จ้า
ตกลงมาบาดเลขออกมานี่109
ป๊าดพี่น้องเป็นนำหาไสคนฝันแม่นอยู่นี่ตอนนี้พ่อหล่อนแม่นมากๆ
ก็ ได้ ก็ได้ถือ ก็ได้ถือที่ดอกมื้อหนึ่งอันห้าก้อนตันโดนพุ่นน่ะ
อื
นั่นล่ะเถียงเขาโอ๊ยมันบ่อยากมีดอกว่าเห็นก็อยู่คือเก่ามันสบายจับเอาฟาดลงมาเลยเท่าปานนี่บ่ทันถืออีก
ม แต่ว่าน้องหันกับแม่นคักเนาะ
บาดมันหันเพิ่นก็ถืออยู่บาดมันหันก็ใครอยู่
แม่บ้านได้ซื้อบ่พ่อ
โอ้ยเพิ่นบ่ซื้อดอกแม่ใหญ่เพิ่นเสียดายเงิน
สรุปว่าพ่อไปบอกคนในหมู่บ้านเพิ่นซื้อบ่
เอาก็นั่งบอกอยู่อั่นศาลากลางบ้านหม้องเขาขายของนั่นล่ะ
มีคนซื้อบ่
บ่มีผู้ซื้อจักอัน
อืม ฝันก่อนเลขออกจากมื้องวดที่ผ่านมานี่
พันสองมื้อหนึ่งเด้
อืมหนูบ่ได้มาช่วงนั้นเด็กน้อยเล่นน้ำ
เออนั่นล่ะเออ
บัดนี้ฝันว่าจั่งใดงวดนี้บัดนี้เอ้าเป็นตาลงทุนนำเป็นตาปีนกระเป๋าใส่บ่พ่อ
เอ้า งวดนี้ฝันว่า ฝันว่าคือจั่งมัน ไปอยู่นำฝูงควายหลายๆนี่แหม
จ้า
มีฮอดน้ำมีฮอดควายหลายๆ
จ้า
คันเป็นจั่งซี้คันฝันจั่งซี้เนาะเราก็ฝันเรื่อยเปื่อยเนาะไอ้เรื่องภาษาฝันเนาะเราเลยจับเอาแต่ใจความว่าเอ้า คันฝันจั่งซี้หูเมียขึ้นมานี่ แนวมันฝันว่าไปบ้านนั้นไปบ้านนี้เนาะไปบ้านใดก็เห็นแต่คอกควายใหญ่ๆจั่งซี้แหมคอกควายมันหลายโตเนาะมีผู้เฒ่าแม่ยิง
จ้า
เอาควายเข้าคอกแต่ว่าคอกควายมันเรียงกันเดะ
จ้า
เขาเฮ็ดงามๆ แต่ว่าซุมนั้นก็มีผู้ชายผู้เฒ่าๆนั่งอยู่เรียงกันแต่ว่าบ่นุ่งเสื้อจักคน แต่ว่าแม่ใหญ่นี่นุ่งอยู่แม่ใหญ่ที่ตอกหลิบควายเอาควายลงรถเอาควายเข้าคอกแล้วบ่ลงรถ
จ้า จ้าเอาควายเข้าคอก
เอาควายเข้าคอกแล้วก็ตอกคือโบราณเรานี่แหม
จ้า
บัดนี้ เอ้า อิหยังตอกโคนควาย ถามพ่อใหญ่ชวนเพิ่นก็บ่ปากเดะ
คนละภพเนาะเพิ่นบ่เว้านำพ่อแหล้ว
เออเพิ่นบ่ปาก
บ่แม่นคนมาเนาะ
แต่แม่ใหญ่นี่ก็บ่ปากแต่เพิ่นก็ตอกโคนควายเพิ่นปกปกเสย บัดนี้ เอ้าย่างไปไสก็บ่มีผู้เว้านำ ย่างไปย่างมา <laughs> เมียขึ้นบาดนี้เอ้า คันฝันจั่งซี้มันสิถูกกับเลขที่มันออกปีเขาเอาควายมาส่งแหม
จ้า
เออ แล้วมันสิเลขสิออก10คันมันเป็นจั่งซี้
อื
ฝัน
ม
ฝันเดะนี่
คันฝันแบบนี้เลขสิออก10
แม่นมันออกมาแล้วนั่นแหม
จ้าเคยฝันแบบนี้ออก10
เออ แม่น
อืม
บอกออก10หลอนๆตัวเดียวเลยบอกคนเอามาเอาควายนำกันหลายๆนี่เขาก็บ่ซื้อเดะ
อืม
บัดนี้พ่อก็ถูก20 บาทเท่านั้นล่ะ
เคยฝันแบบนี้ออก10
แม่น เห็นควายเห็นหยังหลายๆนี่ นี่ล่ะอยู่นาคูเกียรตินี่แหล้ว ฝันจั่งซี้ไปเอาควายปีนั้นก็ดาย
แล้ว คนที่เพิ่นนั่นอยู่หันเพิ่นบ่บอกเลขบ่พ่อ
ไผ
เพิ่นบ่ทันบอกแม่นบ่
บ่ว่า
คนที่งวดว่าหันที่เพิ่นบอก85
บ่
งวดนี้บ่ทันมาบอก
บ่
แต่ว่างวดนี้ฝันส่ำนี้แม่นบ่คะ
เออฝันจั่งซี้ล่ะฝันว่ามันเคยออกจั่งซี้ก็ฝันจั่งซี้
ฝันแบบนี้มันเคยออก10
เออ
อ่า
โตคนบ่มักดอก
แม่นพ่อหลอนฝันงวดนั้นนนทิยามาสัมภาษณ์มันสิออกโตคนบ่มักนี่ล่ะพ่อหลอนว่า
เออ แต่เรายังบอกแต่กี้เนาะ
จ้า
มันยังบ่ออก
อืม
มันยังมาออกเลยเรายังบ่ได้จักคนเนาะ
แม่นเลข 10เคยออกอยู่หนูก็เคยถูกแต่ว่าคนว่ามันออกยาก
นั่นแหล้ว
เลข00ออกยากมันก็ออก มันสิออก54มันก็ออกยากมันก็ออกพี่น้อง
นั่นล่ะมันก็เอานิยายบ่ได้เนาะ
ปี68มันเลขออกตัวแปลกๆพ่อหลอนว่าฝันแบบนี้มันออก 10 ลองเบิ่งพี่น้อง10 หลอนๆงวดที่ผ่านมา <laughs> มันฝันนะผู้เฒ่า
ออก10 บ่ได้ยากเนาะ10หลอนๆหลอนมาปีละเที่ยเนาะเออ อืม
มาบอก85หางเดียวฝันคักฝันแหน่ยังบ่ซื้ออยู่เนาะพ่อหลอนเนาะ
โอ๊ยบ่ซื้อเป็นเนาะ
เพิ่นบ่มาจมให้พ่อติ
บ่ทันมาเข้าฝันอยู่แม่ใหญ่นี่
พ่อเครียดว่าบ่ซื้อเลขนี่บ่สิหนีไปบวช
อืม
ที่แรกหนูตั้งกล้องบ่ทัน
บ่ซื้อแล้ว เออ
หนูตั้งกล้องบ่ทันพ่อว่าสิไปบวชหัวใจถวายวัดอ๋อย้อนว่าเพิ่นมาให้คักๆบ่ซื้อแม่นบ่
หนีไปบวชนั่นตั่ว เออ เออ เออบ่ซื้อเนาะ ไปตั่ว
อืม
เคยเถียงกับเขา
จ้า
อยู่ แต่อยู่เรือนในบ้านพู้นเนาะเว้าโบราณมัน
จ้า
เขาก็ดึงขึ้นไปคักอยู่เขาก็ได้
อืม
ไปแล้วก็เขียนเนาะบ่แม่นเนาะเขียนเลข1แล้วก็เลข0แล้วก็เลข9เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้แล้วก็มาขีดลงนี่ เลข
จ้า
109เฮ้ยกูก็เห็น109ขี้ร้ายปานนี้ <laughs> เถียงเขาเฉยตายว่าเด้
เถียงเขาเจ้า
เออ
พ่อบ่ซื้อ
ซื้อได้10,000อยู่แต่
โอ้ได้อยู่ได้บ่หลาย
เออได้25 บาทแต่กี้ว่ามันก็ได้หมื่นเนาะ
เลขมันสิมาจั่งซี้เนาะ
ก็ใครอยู่
แล้วงวดนี้10นี่สิซื้อบ่นี่สิบอกแม่บ้านซื้อบ่
10นี่ก็ว่าสิซื้ออยู่เดะเพิ่นบอกเขาไว้แล้วว่าสิซื้ออยู่บอกซุมนั่ง
จ้ะ บ่ทันได้สลากจักใบแม่นบ่แม่พ่อ
อยู่นำกัน บ่
เสียดายเนาะงวดว่าหั้นแหม85เพิ่นมาบอกคักฮ้าย
ถือกันกับเลขพ่อใหญ่สวยนะหลวงพ่อสวยแหม
อืม
เอ้าข้อยก็ได้85เดะว่าซั่นเพิ่นว่า
หลวงพ่อสวยแท้
หลวงพ่อสวยแหม เอาอยู่วัดเรานั่นแหม
บ้านเฮา
เมื่อเว้าไปกับชาติตัวก็บ่รู้จักดอกตุ้ยเว้าซะหม้องมันง่าย
<laughs> บ่รู้จักพระเนาะจักไผเป็นไผรู้จักเป็นบางคนแหม
เอ้าพระเป็นนุ่งเหลืองๆ
บ่สวยบ่เคยรู้จักเพิ่น
เลขอันนี้เลข85มันเข้ากับเลขแม่ใหญ่อั่นผ่องศรีวรนุชเพิ่นตาย
แม่น
อายุ85ปี
อืม
ซั้นเดะ
อ้าวสรุปนะคะ
อืม
พระสวย
แนวทางของพ่อหลอนงวดที่ผ่านมา85หางเดียวนุ่นที่ว่าบ่ได้สัมภาษณ์นะคะช่องอื่นเพิ่นได้สัมภาษณ์อยู่งวดนี้พ่อหลอนฝันแบบนี้นะคะ ฝันแบบนี้เพิ่นว่าเลขมันเคยออก10พี่น้องลองเบิ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
เออผู้สาวมาไส
ใกล้ๆมือหนูสิมาสัมภาษณ์พี่
เออ
พี่ว่าซั่น
เออ
ขอโทษ
<laughs> พี่หล่อน
แต่ก่อนเขาเอิ้นพี่ตั่วแต่ก่อน
ลง ลงสน
<laughs>
ภาษาไทยเขาเอิ้นพี่กันภาษาลาวเขาเอิ้นอ้ายแต่ก่อน
โอ้ยพ่อขอโทษขอโทษหนูลิ้นพันเหรอคะ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวใกล้ๆมือนุนิยาจะมาสัมภาษณ์พ่ออีกเด้
ซั้นแล้วคันเสียว่านุ่งมันหล่ออยู่เดะ
อ
<laughs>
ก็หลงไปซั้นตั่วบัดนี้
เสียว่านุ่งได้เอิ้นพี่เด้
แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านพ่อหลอนเบิ่งคลิปนี้อย่าเครียดเด้อนนทิยาเว้าเล่นลิ้นมันพันกันนะคะ
<laughs> เสียบ่นุ่งเลยเอิ้นพี่ติ
เออคันบ่นุ่งโสร่งว่าสิยัน
ให้ FC โชคดีนำเด้อใกล้ๆมือเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์โค้งสุดท้าย
คันบ่นุ่งโสร่งก็สิยันจั่งใดบุ
เพื่อได้สามโต
เว้าไปให้ม่วนไปซั้นล่ะ
เว้าม่วนซื่อ
จักหน่อยก็ไปอยู่เมรุเราก็ได้
บ่
เว้าแล้วก็ได้
อันนั้นบ่เถียงไปซุคนนั่นล่ะเขา
อยู่แม่ม
อา
เมม
ไปสิไปก่อนไปรุ่นเด้อ
ไป ก่อนไปหลังบ่มีไผรู้รู้แต่วันเกิด
เป็นจั่งซั้น ฝันจั่งซี้ล่ะแต่ว่า ก็ตามในใจเนาะก็คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
สิเป็น10นี่บ่
แต่เก่าเออ บ่ได้กลับแหล้วเนาะ
อื
คันบ่ว่า 101ไปจั่งซั้น
ม อืม
มันก็ บ่ได้กลับแหล้วเลข10วันนี้
จ้าเลข 10
ทั้งคนบ่ใคร่มักคือจั่งบอกกันตัวนั้นมาซุเที่ยมันก็ถูกเดะแต่ว่าคนบ่ใคร่มักตัวบอกปานใด
จ้า แม่น
จั่ง11เนาะเราบอกกันมันก็บ่ซื้อเดะล่ะผู้ใดก็ได้
จ้า งวดนั้นฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้หยังก่อ 500เนาะ
อืม เอา มา500ก็00แหมมันก็ถูกคักแท้บ่
แน่ งวดที่มันออก 00 เนาะพ่อเนาะ
มันบ่ได้ว่าได้ตีได้หยังเออมันก็ออก00แหม
คนก็บ่เชื่อมันก็เข้า
เออ มันมักสิเป็นอยู่
อ้าวติดตามนำกันนะคะ
เฮ็ดไปซั้นล่ะห่ามัน